ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะสุดคุ้ม ช่วงล่างแบบตัวท็อป แถมยังสั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้ ขอแนะนำเจ้าตัวนี้เลย Ford Ranger Sport ครับผม รายละเอียดของเจ้าตัว Sport นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมเด็ดๆ โดนๆ เจ๋งๆ เดี๋ยวบาสจะมาแนะนำครับผม กับเจ้า Ranger Sport คันนี้ครับ เป็นกระบะ สี่ ประตูยกสูงนะครับ สงวนราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Single Turbo พละกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรครับผม มาพร้อมกับชุดเกียร์ หก สปีดอัตโนมัติ แล้วก็มี สี่ โหมดการขับขี่ พร้อมกับแอปพลิเคชัน Ford Pass ครับ สามารถสั่งสตาร์ทรถ ค้นหาตำแหน่งตัวรถ แล้วก็เปิดปิดรถได้ด้วย ออกรถแถมชุดแต่งมีอะไรกันบ้างครับ กับเจ้าตัวสปอร์ตคันนี้ครับ อย่างแรกเลยคุณลูกค้าได้รับกระจังหน้า FORD สไตล์ Raptor ครับ มีไฟ LED สาม จุดด้านหน้าสามารถเลือกรับสีได้ว่าต้องการสีแบบไหน มีสีขาวกับสีส้มอะครับ แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าจะชอบ ในส่วนของด้านข้างครับ ติดเจ้าตัวคิ้วล้อขนาด หก นิ้ว พร้อมหมุดสีเงินหล่อๆแบบนี้ มาพร้อมช่วงล่าง double wishbone ครับ อิสระปีกนก สอง ชั้น พร้อมกับเจ้าตัวยางครับ AT ของโอทานิครับผม ขนาดยาง สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ครับ พร้อมแม็กของกราซี่ครับผม ขนาดความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบ ครับผม เป็นล้ออลลอยสวยๆแบบนี้เลย เจ้าตัวสปอร์ตคันนี้ครับ ตกแต่งราวหลังคาเพิ่มเติมมา พร้อมกับคิ้วกันสาดนะครับ สีดำเข้ากับตัวรถเลย ไฮไลท์เขาจะเป็น roll bar เหล็กอะครับของ X Hammer แข็งแรงทนทานสวยงามมาก ๆ ครับผม เจ้าตัว Ranger Sport นะครับ ภายในมีอะไรกันบ้างครับผม เดี๋ยวบาสพามาชมครับ เจ้าตัว Sport ครับ มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าครับ แล้วก็มีตัวปุ่ม multifunction ครับ ทั้งซ้ายและขวาครับผม ข้อดีของเจ้าตัวสปอร์ตนะครับ มี cruise control มาให้ด้วย สามารถเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ ผู้ชายขับดี ผู้หญิงขับได้ครับผม แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอเรือนไมล์ขนาดความกว้าง แปด นิ้ว หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบ นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายครับผม ต่อมาครับจะมีในส่วนของตัวแท่นชาร์จครับผมสามารถชาร์จได้ทั้ง iOS และก็ Android พร้อมกับรูชาร์จครับผมสามารถเสียบชาร์จใช้งานได้เลย แอร์ครับจะเป็นแอร์การปรับแยกอิสระซ้ายขวาทั้งด้านหน้า แล้วก็มีสำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็มีมาให้เหมือนกันครับ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ครับทั้งหมด สี่ โหมด จะมีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่น พร้อมกับเกียร์คันชักอะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด สามารถปรับเป็นตัว Manual Mode ได้ครับผม แล้วก็มีตัวการเปิดปิด Traction Control แล้วก็เป็น Auto Start Stop อันนี้ของเราก็จัดมาให้เช่นเดียวกันครับ ตัวตัดแสงครับ อันนี้คุณลูกค้าครับไม่ต้องกังวลเวลาคุณลูกค้าทำการขับรถไป แล้วก็มีคันหลังอะครับเปิดไฟสูงจี้มา ตัวกระจกกลางอะครับผมจะตัดแสงออโต้แบบอัตโนมัติเลยทำให้อ่าคุณลูกค้าครับไม่แสบตา Signature ของสปอร์ตนะครับผม เป็นการตกแต่งภายในที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร เป็นรุ่นสปอร์ตโดยเฉพาะ เป็นเบาะหนังนะครับผมแบบพรีเมียมสลักคำว่าสปอร์ตอยู่ตรงเบาะแล้วก็ตรงด้านหน้าคอนโซลนะครับ แบบนี้สวยๆเลย โปรโมชั่นตอนนี้ครับผม ราคาเจ้าตัวสปอร์ตอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท แต่ว่าคุณลูกค้าครับได้รับของแต่งแบบครบๆแบบเจ้าคันนี้ไปเลย ถ้าเกิดว่าพี่ๆครับสนใจอยากจะได้ตัวรถดีๆแบบนี้ครับสักคันหนึ่งสามารถติดต่อบาสเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า สี่ สอง แปด สาม เก้า ครับ หรือว่าคุณลูกค้าครับจะเข้ามาที่สาขาฟอร์ดพระรามห้าของเราก็ได้ครับผมยังไงครับบาสก็ฝากไว้ด้วยเผื่อว่าบาสนะครับได้ดูแลคุณลูกค้าครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Number one 就算我歌里唱了了。 All that，哥们是 all rap，哥们我不是水果，拒绝被人剥削。哥们我脚踩天花板，高空作业。哥们把。